สวัสดีครับ Saranrom Coin Fc นะครับก็คลิปนี้มีเหรียญส่งมาขายนะครับหลายท่านที่สงสัยหลายท่านที่ยังไม่เชื่อนะครับว่า รับซื้อจริงหรือเปล่าเหรียญมีจริงหรือเปล่าที่รับซื้อนะครับเดี๋ยวลองมาดูคลิปนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่มีการพบเจอเหรียญที่ผมรับซื้อแล้วก็ส่งมาขายได้จริงๆนะครับเหรียญส่วนใหญ่ที่ผมรับซื้อจะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับรายละเอียดของการรับซื้อแต่ละเหรียญแต่ละรายการก็แตกต่างกันออกไปนะครับผมก็ทำคลิปอธิบายไว้ตลอดนะครับก็ลองรับชมแล้วก็ลองพิจารณาดูนะครับการขายเหรียญไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับอันนี้ ไปกันเลยนะครับ FC จากจังหวัดสระบุรีนะครับขออนุญาตปิดชื่อพี่เขาไว้นะครับFC จากจังหวัดสระบุรีนะครับส่งเหรียญมาขายเดี๋ยวมาดูกันว่าได้เหรียญอะไรมานะครับเป็นเหรียญอะไรแล้วก็เป็นเหรียญที่ เราคุ้นเคยหรือเปล่าเราเคยใช้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่นะครับยังไม่แกะนะครับยังไม่แกะเดี๋ยวมาแกะดู พร้อมๆกันเลยนะครับก็การซื้อขายออนไลน์ผมก็แจ้งตลอดแนะนำตลอดนะครับ ก่อนจะแกะพัสดุก่อนจะเช็คของก่อนจะอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐานนะครับเผื่อว่าสินค้าหรือว่าของที่เราสั่งมามันไม่ตรงตามที่ตกลงคุยกันนะครับเราจะได้มีหลักฐานใน การเคลมนะครับนี่นะครับอันนี้อยู่ในมุมกล้องตลอดนะครับไม่ได้หลุดมุมกล้องนะครับ นี่บันทึกไว้เป็นหลักฐานนะครับ ซองนอกไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวมาดูซองด้านในต่อนะครับ เป็นคุณพี่ท่านเนี้ยทักมาทางไลน์นะครับติดต่อมาทางไลน์แล้วก็คุยเรื่องเหรียญนะครับ นี่นะครับ อ๋อส่งเหรียญอื่นมาให้ดูด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตมีจดหมายนะครับ นะครับ อ๋อโอเคนะครับอันนี้นะครับ สวัสดีครับได้ส่งเหรียญ5ปี40ที่คุยทางไลน์นะครับเหรียญ5ปี40 1เหรียญอันนี้คือตกลงซื้อขายกันนะครับเหรียญพระเศียรขวาง50สตางค์ ถ้าไม่รับซื้อไม่ต้องส่งกลับผมให้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญกันนะครับก็มาเช็คดูกันสดๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเลขที่บัญชีนะครับ การขายเหรียญนะครับไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ มีเหรียญแบบที่รับซื้อส่งรูปมาให้ผมดูแล้วก็ ส่งเลขที่บัญชีมาเลยนะครับ เห็นไหมครับอันนี้ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับใครที่เสนอให้ทำใบรับประกันมิจฉาชีพ 100% นะครับอย่าไปหลงเชื่อเนี่ยส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีเดี๋ยวผมตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยผมก็โอนเงินให้เลยนะครับการขายเหรียญจะเป็นอย่างนี้นะครับ ร้านใหญ่ๆระดับประเทศก็เป็นอย่างนี้ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ อ๋อนี่พี่เขาส่งมา3เหรียญนะครับ เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับอาจจะติดขัดสักหน่อยนะครับ อันนี้เป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับ อ๋ออันนี้ปกตินะครับอันนี้เหรียญแรกผมรีวิวให้ดูก่อนนะครับเหรียญนี้50 สตางค์ปีพ.ศ. 2500 แต่ว่าสภาพน่าจะไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปกตินะครับ เหรียญนี้เป็นหัวกลับนะครับเหรียญหัวกลับปกตินะครับถ้าเป็นเหรียญที่หายากจะต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับเดี๋ยวผมค่อยเอาตัวอย่างเหรียญที่ผมรับซื้อมาให้ดูแล้วกันนะครับเหรียญนี้ปกตินะครับที่พี่เขาส่งมานะครับเหรียญนี้ปกตินะครับ เหรียญนี้นะครับ50 สตางค์ โอเคนะครับเหรียญนี้นะครับไม่ต้องให้ฟรีนะครับเหรียญนี้มีราคานะครับ นี่นะครับรับซื้อเริ่มต้นที่100 บาทนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญ50 สตางค์นะครับ พระเศียรขวางนะครับเหรียญนี้ได้ตังค์นะครับพี่ <laughs> เหรียญนี้ได้ตังค์นะครับที่พี่เขาบอกมาว่าถ้าไม่ซื้อก็ให้ฟรีนะครับไม่ต้องให้ฟรีนะครับ นี่นะครับที่พี่เขาบอกนะครับถ้าไม่รับซื้อไม่ต้องส่งกลับให้ฟรีนะครับอันนี้ ได้ตังค์ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเหรียญแบบที่รับซื้อนะครับ อันนี้ส่งมาเพิ่มเติมนะครับมาดูเหรียญนี้นะครับเหรียญที่ตกลงกันนะครับ เห็นไหมครับเหรียญลักษณะแบบนี้เหรียญ5 บาทนะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนจริงๆนะครับแต่ว่าผลิตมาน้อยนะครับ นี่นะครับดูขอบเฟืองก่อนนะครับ นี่นะครับเหรียญ5 บาททั่วไปนะครับผลิตออกมาใช้หมุนเวียนแต่ว่าเป็นปีพ.ศ.หายากนะครับ เพื่อนๆดูที่ปีพ.ศ.นะครับ 2540 นะครับ 2540 เหรียญนี้ผมทำคลิปรับซื้อตลอดนะครับซื้อมาหลายปีแล้วหลายคนบางคนไม่เชื่อว่าขายได้จริงๆนะครับอันนี้ขายได้จริงนะครับผมซื้อมาหลายเหรียญแล้วนะครับเคยมีเมื่อปี2ปีที่แล้วอ่ะเป็นคุณป้านะครับขายกาแฟโบราณก็เคยเจอเหรียญ5 บาทปี 40 แล้วก็ส่งมาขายนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับคือพี่เขาบอกว่าพี่เขาอ่ะ เก็บเหรียญนะครับเก็บเหรียญ5 บาทจะเอาเงินไปเข้าธนาคารนะครับอันนี้ไม่ได้โกหกนะครับอันนี้ เป็นข้อความเป็นคำพูดที่พี่เขาเล่าให้ฟังนะครับว่าเขามีเหรียญ5 บาทประมาณ 2,000 กว่าบาทจะเอาไปเข้าธนาคารนะครับแล้วก็พี่เขาคัดเหรียญนะครับตอนแรกพี่เขาก็ไม่ตั้งใจว่าจะหาปี 40 พี่เขาคุ้นเคยกับเหรียญ5 บาทปี 46 นะครับก็มุ่งแต่หาปี 46 แต่ว่าบังเอิญเจอปี 40 นะครับแล้วพี่เขาทักผมว่าสอบถามปี 40 นี้ เหรียญ5 บาทปี 40 เนี่ยจะต้องเป็นหัวตรงหรือหัวกลับที่รับซื้อนะครับอันนี้ที่พี่เขาทักมานะครับผมบอกว่า ถ้าปี 40 น่ะขายได้เลยนะครับเป็นหัวกลับแบบนี้ก็ขายได้นะครับ นี่นะครับแบบนี้นะครับไม่ต่ำกว่า 4,000 บาทนะครับเหรียญนี้ไม่ต่ำกว่า 4,000 บาทนะครับที่ผม ตกลงราคาซื้อกับพี่เขานะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญ5 บาทปี 40 นะครับใครที่ไม่เชื่อไม่เป็นไรนะครับผมไม่ได้ซีเรียสนะครับผมพยายามตามหาคนที่เชื่อเหมือนพี่คนนี้นะครับผมพยายามหาคนที่เชื่อนะครับเพราะว่าผมไม่ได้มาหลอกลวงแน่นอนนะครับเหมือนกับ FC จากจังหวัดสระบุรีนะครับคือพี่เขา ก็เชื่อนะครับถึงได้ส่งมาขายถึงได้หาเจอนะครับเนี่ยเป็นคนที่แบบ สังเกตนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะ น่าต้องมีความรู้แหละนะครับคนที่หาเหรียญเจออย่างน้อยเขาต้องรู้เขาต้องมีข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับไม่งั้นเขาคงไม่เจอเหรียญ5 บาทปี 40 นะครับอาจจะนำเข้าธนาคารไปแล้วก็ได้นะครับถ้าพี่เขาไม่ได้ดูคลิปหรือว่า ไม่รู้ข้อมูลว่าปี 40 หายากนะครับเหรียญนี้พี่เขาอาจจะเอาไปเข้าธนาคารไปแล้วก็ได้นะครับ นี่นะครับเหรียญ5 บาทปี 40 นะครับ แบบนี้รับซื้อตลอดนะครับใครมีแบบนี้รับซื้อตลอดนะครับเหรียญ5 บาทปีพ.ศ. 2540 นะครับก็สรุปนะครับ ที่พี่เขาส่งมา3เหรียญนะครับส่งมาพร้อมจดหมายส่งมาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าขายเหรียญ ไม่ต้องทำใบรับประกันนะครับ นี่นะครับส่งเหรียญมาขายไม่ต้องทำใบรับประกันเนี่ยตรวจสอบเรียบร้อยอีกไม่เกิน 10 นาทีเดี๋ยวผมโอนเงินให้พี่เขาเลยนะครับ นี่นะครับเหรียญ5 บาทปี 40 โอนเงินเข้าบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์นี่นะครับไม่ยุ่งยากนะครับขอให้มีเหรียญแบบที่รับซื้อเท่านั้นแล้วก็ รับซื้อจริงๆนะครับเนี่ยพี่เขาส่งมาจริงๆนะครับใครที่ไม่เชื่อก็ลองพิจารณาดูนะครับใครที่ไม่เชื่อใครที่ไม่ชอบเลื่อนผ่านไปนะครับปล่อยให้คนที่เขาสนใจ คนที่เขาต้องการจะสร้างรายได้จากตรงนี้เข้ามาชมคลิปแล้วก็มาเอาข้อมูลดีๆไปนะครับเจอแบบนี้ส่งมาขายได้เลยนะครับ FC จากจังหวัดสระบุรีนะครับส่งมาขาย โอเคนะครับประมาณนี้เจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Fc นะครับ